สวัสดีครับ สวนกัลยกรครับ วันนี้ เราจะมารีวิวอ้อย7สายพันธุ์ชุดใหม่นะครับของสวนเรา ก็อย่างที่ เราเคยบอกไว้ว่าเราจะปรับชุดอ้อยที่เป็นสายพันธุ์ที่เป็นอ้อยชุดนะครับปรับตามต้นพันธุ์ที่เรามีนะครับ คือตอนนี้มันก็มีบางสายพันธุ์ที่มัน เริ่มจะหมดเราก็เลยต้องปรับเป็น สายพันธุ์ใหม่มาเรื่อยๆครับตัวนี้เป็นชุด ล่าสุดนะครับชุดอัปเดตล่าสุดครับเริ่มจากสายพันธุ์แรกนะครับทางซ้าย ครับตัวนี้จะเป็นอ้อยแดงน้ำผึ้งนะครับ อ้อยแดงน้ำผึ้งนี่เป็นอ้อยเคี้ยวนะครับ เป็นอ้อยเคี้ยวลำใหญ่ มีรสชาติคล้ายๆน้ำผึ้งครับ จะฉ่ำครับรสชาติจะฉ่ำคล้ายๆน้ำผึ้งหอมมัน มีความหอม ส่วนสายพันธุ์ที่2ตัวนี้จะเป็น อ้อยเหลืองสิงคโปร์นะครับเหลืองสิงคโปร์นี่ จะเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ แต่ก็สามารถที่จะเอามาเคี้ยวได้ นี่ครับเหลืองสิงคโปร์ ตัวนี้ที่บอกว่าจะเป็นเคี้ยวเสร็จชานจะคล้ายๆสำลีนะครับ นี่ครับจะนุ่มยืดเหนียวครับยืดหยุ่นเกาะกันเป็นแพรครับจะไม่แตกออกจากกันไม่ยุ่ยออกจากกันนะครับเหลืองสิงคโปร์น้ำก็มีรสชาติดีนะครับตัวนี้ หอมหวานเหมือนกันครับ ส่วนสายพันธุ์ที่3ตัวนี้เป็น อ้อยสุพรรณบุรี50ครับตัวนี้เป็น อ้อยคั้นน้ำพันธุ์ไทยนะครับตัวนี้น่าจะ ตอนนี้เท่าที่ ลองชิมมา ทางสวนเราก็ จะเลือกน้ำเนี่ยคั้นน้ำเนี่ยต้องยกให้สุพรรณบุรี50นะครับนี่ครับตัวนี้เป็นตัวคั้นน้ำแล้วมีความอร่อยมากครับหอมหวาน ครับ มาพันธุ์ ที่4นะครับที่4นี่คือแดงฟินด้าครับแดงฟินด้านี่จะเป็นอ้อยเคี้ยวนะครับ อ้อยเคี้ยวตัวนี้ก็มีชานกรอบเหมือนกันครับ ก็หวาน เหมือนกันแต่ก็ไม่หวานมากแต่ก็อร่อยครับเคี้ยวได้ตัวนี้ ครับส่วนสายพันธุ์ที่5ตัวนี้เป็นอ้อยเหลืองมาเลครับ อ้อยเหลืองมาเลนี่ จะเป็นทั้งคั้นน้ำ แล้วก็เคี้ยวก็ได้ครับตัวนี้เคี้ยวแล้วชาน จะนิ่มครับแยกจากกันรสชาติจะเป็นหวาน หวานไม่หวานมากนะครับไอ้เหลืองมาเลเนี่ยจะหวานนุ่มๆนะครับ ชานนิ่มเคี้ยวได้แล้วก็คั้นน้ำก็ รสชาติก็โอเคใช้ได้ครับ ส่วนสายพันธุ์ที่6ตัวนี้คือด่างมาเลครับ ด่างมาเลนี่เป็นอ้อยสวยงามนะครับ หลักเลยคืออ้อยสวยงามแต่ก็สามารถเคี้ยวได้ครับ มีความหวานหอมชานนิ่ม ตัวนี้ชานก็จะเป็นสำลีคล้ายๆกับเหลืองสิงคโปร์นะครับนี่ครับคล้ายๆกับตัวเหลืองสิงคโปร์ครับที่เคยบอก ครับ ชานจะเป็นติดกันครับ เวลาเคี้ยวแล้วมันจะติดกันไม่ได้แยกออกจากกันครับ เป็นแพรเหมือนกันคล้ายๆสำลีครับ ครับส่วนสายพันธุ์ที่ 7 ตัวนี้เป็นพันธุ์ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น RK03 ครับ มาจากกาญจนบุรีนะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำครับ ตัวนี้เคี้ยวไม่ได้ เป็นอ้อยที่มีคุณสมบัติพิเศษก็คือ จะเอาคุณสมบัติพิเศษของสุพรรณบุรี 50 แล้วก็ขอนแก่นมารวมกันนะครับ ซึ่งจะมีความทนทานต่อสภาพแวดล้อม แล้วก็มีรสชาติของน้ำที่หอมอร่อยลำจะไม่แตกนะครับตัวนี้ และกลิ่นก็จะหอมคล้ายมะพร้าวเลยนะครับ นี่ครับ ตัดมาสดๆนี่ดมดู เนี่ยครับกลิ่นมัน จะหอมหอม หวนๆเหมือนมะพร้าวครับ ตัว RK03 เนี่ยครับ ครับ นี่ก็มาดูท่อนพันธุ์นะครับ ตอนนี้เราก็มีจำหน่ายนะครับ อยู่ในร้านค้าของเราครับ สวนกัลยกร อยู่ใน Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ ตอนนี้เพราะว่าเรายังไม่ขายในเพจนะครับ เพราะว่าของเรามันยังมีน้อย นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ลอง search เข้าไปดูนะครับ ร้านค้าของเราสวนกัลยกรนะครับ ทั้ง Shopee และ Lazada นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ น่าจะจบแค่นี้อ๋อก่อนจบนะครับ ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับเผื่อเราทางสวนเรามีคลิปใหม่ๆอัปโหลดลงไปเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ครับงั้นก็ ขอแค่นี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ